สวัสดีครับผมนพพลประกันภัยนะครับจากวัยรุ่นมิตรแท้ประกันภัยครับ วันนี้ก็จะมาคลายข้อสงสัยให้กับลูกค้านะครับมีลูกค้าหลายท่านที่โทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถาม ว่าในการที่เราจะเอารถเข้าเคลมเนี่ยจะต้องใช้เวลากี่วันจะต้องใช้เวลา นานแค่ไหนประกันถึงจะอนุมัติให้ซ่อมอนุมัติเคลมให้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลักเกณฑ์ของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจะมีดีลระยะเวลาการอนุมัติ 7-10 วันทำการไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์ ดังนั้นถ้าเป็นเคสทั่วไปนะครับเล็กน้อยถึงปานกลาง 7-10 วันก็อนุมัติแล้ว แต่ถ้าหากเป็นเคสใหญ่ คือมีความเสียหายสูง มีผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นั้นเยอะแยะมากมายอาจจะต้องมีการตรวจสอบเคสหรือว่าตรวจสอบ แผลต่อเนื่อง ตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อ หาข้อเท็จจริงนะครับ เมื่อสรุปข้อเท็จจริงสรุปเคสปิดเคสได้แล้วประกันก็จะทำการอนุมัติให้เราทันทีนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นเคสใหญ่เวลา 7-10 วันก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับก็อาจจะเลื่อนไปจนกว่าจะหาข้อมูลสรุปข้อเท็จจริงได้นะครับ ดังนั้นถ้าลูกค้าท่านไหน ติดในเรื่องของปัญหาการเคลม ทางอู่ทางศูนย์ยื่นไปแล้วเกิน10 วันแล้วนะครับยังไม่มีการตอบรับจากประกัน ให้ทักเข้ามาหาผมโดยตรงก็ได้หรือว่าติดต่อทางทีมวัยรุ่นมิตรแท้ประกันภัยโดยตรงก็ได้เช่นกันครับพวกเรายินดีที่จะติดตามและก็ สอบถามและเร่งให้ทำการอนุมัติซ่อม ให้ลูกค้าเร็วที่สุดครับสบายใจได้เลยครับ ถ้าหากมีปัญหาก็สามารถติดต่อพวกเราได้เลย พวกเรายินดีนะครับที่จะ standby ให้ลูกค้าทุกคนตลอด 24 ชั่วโมง ครับวันนี้ก็ น่าจะพอได้คลายข้อสงสัยสำหรับลูกค้าที่มี ปัญหาหรือติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเคลมนะครับไม่มากก็น้อย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ